จัดให้จัดให้และจัดให้ปี สองพันยี่สิบสอง กับสเปคคอมที่เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆสายเกมเมอร์กันครับ งบประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน บาท เล่นเกมได้แบบพริ้วๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ๆ อย่าง God of War ก็เล่นได้นะครับ Rainbow Six พับ จี หรือเกมอื่นๆก็พลิ้วเลย จะเป็นอย่างไรตามไปดูกันต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ และคุณอยู่ในรายการจัดให้จัดให้และจัดให้ครับสำหรับจัดให้ใน episode ที่ หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบสอง ขอกันเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับ กับแนวทางสเปคในช่วงงบ สองหมื่น กลางๆนะครับ ซึ่งต้องบอกกันตามตรงนะครับว่าจัดยากมากๆ เพราะอะไร เพราะราคาการ์ดจอแพงเหลือเกินนะครับ แต่ผมไปค้นพบการ์ดจอตัวหนึ่ง นั่นก็คือเจ้า Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย XT นี่เองนะฮะ ราคาดีเล่นเกมได้ด้วยเหมือนที่ live stream ไปเมื่อประมาณวันพฤหัสนั่นเองนะครับสำหรับราคาของเซตนี้นะครับที่ ADBIG ทำมาเป็นแนวทางเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ บอกกันก่อนว่าเซตนี้ผมไม่ได้ใส่ราคาเคสมาไว้ใน system นะครับ ให้เพื่อนๆไปเลือกเคสกันเอาเอง แต่จริงๆแล้วเคสก็ราคาไม่ได้แพงนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ อย่างตัว Xigmatek Eros ที่ผมใช้บ่อยๆ หรือเพื่อนๆอยากจะขยับขยายไปตัวอื่นๆ เช่น Corsair นะครับ Cooler Master Thermaltake ก็สุดแล้วแต่เลย แต่วันนี้เราจัดมาเป็นฮาร์ดแวร์เป็นหลักนะครับ โดยฮาร์ดแวร์ในวันนี้นะครับ เริ่มจากการ์ดจออย่างที่เราพูดไป เป็นตัว Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย XT เรื่องความแรงหายห่วงเล่นเกมได้หมดเลย ใช้งานด้านอื่นๆก็ได้นะครับ ที่สำคัญราคาพอรับได้ด้วยอ่า ตัวนี้จะเป็นตัว GIGABYTE นะครับ ในส่วนของตัว Eagle นะ ในฝั่งของ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Intel Core i5 หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ ทุกวันนี้ Gen สิบสอง กันแล้ว ใช้ Gen สิบ Gen สิบเอ็ด เก่าไปแล้วนะ ต้องเป็น Gen สิบสอง ด้วย ที่สำคัญราคา ซี พี ยู ไม่แพงครับ เป็น หก Core สิบสอง Thread ในรูปแบบ Performance Core สิบ นาโนเมตร ตัวล่าสุดจาก Intel เลย Alder Lake กันเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับความแรงของ ซี พี ยู ที่เพิ่มขึ้น มาพร้อมกับตัว Heatsink ตัวใหม่ที่เย็นมากขึ้นด้วยนะครับ ใส่อยู่ในเครื่องให้ดูกันเรียบร้อยแล้ว Motherboard นะครับ แน่นอนเราใช้การ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย XT ทั้งที พี ซี ไอ อี จะเป็น สี่จุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ ถ้าต่ำกว่านั้น frame rate จะ drop ลง ดังนั้นครับเมนบอร์ดตัวที่ถูกที่สุดที่รองรับ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ นะครับ นั่นก็คือ เอช หกหนึ่งศูนย์ Series อย่างตัวนี้นะครับเป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จากทาง GIGABYTE ราคาช่วง สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง combo กันกับ ซี พี ยู การ์ดจอได้อย่างสบายๆ ในส่วนของ RAM นะครับจะเป็น RAM Button X จาก Colorful ราคาประหยัดแต่สเปคดีมาก RAM ดี ดี อาร์ สี่ bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ความจุ แปด กิกะไบต์ คูณ สอง นะครับ สเปคแบบนี้ถือว่าดีมากและที่ขาดไม่ได้เลย ต้องมี เอส เอส ดี ที่ดีด้วย เอส เอส ดี ที่วันนี้เลือกใช้จะเป็น WD Blue SN ห้าห้าศูนย์ ห้าร้อย กิกะไบต์ นะครับ เพื่อนๆที่มีงบประมาณเพิ่มเติม อัปเกรดไปเป็น WD Black ก็ยังได้นะครับ Power Supply นะครับ แนะนำเป็น Power Supply ห้าร้อย วัตต์ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับ system นี้ แต่ถ้าใครอยากเผื่อไปในอนาคต แนะนำเป็น หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทไว้ขึ้นไปก็ได้เช่นกันนะครับ list สเปคทั้งหมด ADBIG จะ list เอาไว้ตรงนี้แล้วไปจัดตามกันได้หรือไปปรับแต่งกันได้เลย และที่สำคัญมีผลทดสอบการเล่นเกมให้ดูกันด้วย เดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ จัดให้จัดให้และจัดให้เป็นยังไงบ้างครับกับจัดให้ อี พี แรกใน episode ที่หนึ่งเห็นกันไปแล้วใช่ไหมล่ะครับภาพในเกม God of War สวยมากเล่นเกมอื่นๆก็ได้พลิ้วๆเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกกันก่อนนะครับว่าการ์ดจอตัวนี้มันเป็นการ์ดจอเล่นเกมก็จริงแต่แนะนำว่าให้ใช้กับการเล่นเกมโดยเฉพาะกับ Full เอช ดี เป็นหลักนะฮะถ้าเป็นเกมแบบกราฟิกสูงๆแนะนำให้ปรับกลางถ้าเป็นเกมแบบพวกออนไลน์ปรับสุดได้เช่นกันนะครับรวมถึง ซี พี ยู นะครับตัวนี้ก็ราคาดีทีเดียวนะฮะแต่ถ้าใครงบน้อยคุณจะลดหลั่นไปเป็น Core ไอ สาม Gen สิบสอง ก็ยังได้นะครับแต่เท่าที่ผมไปสอบถามมา Core ไอ สาม Gen สิบสอง เนี่ยเขาไม่ขายแยกอ่ะเขาต้องสั่งประกอบเครื่องซะอย่างนั้นอันนี้แอบเซ็งอยู่เหมือนกันเพราะผมก็แอบหาเอามาทำคอนเทนต์แต่ก็หาไม่ได้โอ้เซ็งเลย เนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะครับตัว ไอ สาม Gen สิบสอง เนี่ยราคาก็ สี่พัน แล้ว เพิ่มมาอีกนิดหน่อยเป็นตัว ไอ ห้า คุ้มอยู่แล้วนะครับในวันนี้ครับ ADBIG ก็จัดมาให้เป็นแนวทางกับจัดให้จัดให้และจัดให้ สองพันยี่สิบเอ็ด episode ที่หนึ่งนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนในวันนี้นะฮะใครที่ดูแล้วอยากจะปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมกันจัดให้ได้เลยนะครับ ADBIG เนี่ยมาแนะนำกันยังไม่ได้ขายคอมนะฮะอ่ามาแนะนำกันนะไปปรับแต่งกันได้ตามอัธยาศัยเลยราคาระหว่างที่ ADBIG ทำคอนเทนต์เนี่ยกับราคาขายจริงอาจจะมีการ diff ขึ้นลงแล้วแต่ช่วงจังหวะเวลานะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับจัดให้จัดให้และจัดให้ใน episode ที่หนึ่ง episode หน้าอยากรับชมช่วงราคาไหนสเปคแบบไหนใช้ทำอะไรพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์เดี๋ยว ADBIG จัดให้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ